Yo what's up it's me your Notice นะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมา เปิดคลิป replay การที่พี่สุ่ม reroll ในรหัสหลักของพี่นั่นเองนะครับ ในวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างก็ไปรับชมได้เลยนะครับ What the fuck เออวะทำไมเราไม่สุ่มตัวนั้นแทนวะ Oh fuck Holy fucking shit, bro. No, not like this, bro. Let's go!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 
กดหมดอ่ะ
ซากุระมันต้องเอาอะไรถึงจะเก่งวะนี่
กูกดให้เปล่า
อุ้ยโมนาดออกไงไม่ต้องกดหรอก เลยไม่ต้องกดแต่ตัวซับ แต่มันตัวซับ
โมนาโมนาโง่
มา I'm chasing a ghost ด้วยลูกมันมีอยู่แล้วเว้ยมันมีอยู่แล้วมิตินาวมันมึงรู้ไหมว่ามิตินาวมันมีอะไร
ไม่ต้องมีลุกออกเลย
มึงรู้หรือเปล่าที่มึงพูดเนี่ยมึงพูดออกมาเนี่ยมึงรู้ไหมมิตินาวนี้จะมีอะไร
มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงจะสุ่มตัวอะไรอ่ะ
กูจะสุ่มเซเบอร์ เซเบอร์ไอ้นั่นอะเซเบอร์ alternate อะ154 reroll อะกูบอกเลยมิตินาวมันมีโมนาดอยู่จริงเว้ย กูบอกเลย กูใจกูมามากใจกูมามากๆฮ่าฮ่า yes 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 yes
นี่กูกดไปประมาณ4 โลกูได้ เดดไอวาเลนไทน์มา
ฮะเมื่อกี้นะ
เออ
ไอ้ที่นี่แย่งดวงมิตินาวกูเว้ย นี่ไงเธอเลี้ยวมาไงทำไมเล่า ลืมมันไม่เสียยโฮมโนโนโนเมโนโซมันมันไม่เสียโอโนซาโนโบเน ฮ่อตบักคือ ว้าวบลาด let's go brother 12 โลว่ะ12 โลมันก็ได้หรือเปล่าครับ อยู่เยื่องหวานเกรียบ ปู่อิตาเลียวไป เดี๋ยวแต่อิตาเลียวเลยมึงเอาบิดมาให้กูก่อนตอนเนี้ย โอเค ได้ not bad not bad not bad
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไหนดูดิ
13 โลมึงว่าปู่กูจะมาปะ
เยส มาดิ เยสเฟี้ยวจัดอ่ะไอ้เหี้ยตากระพริบด้วย เฮ้ย อ้าวเรื่อง
มา มีแต่หมัดหนึ่งเนี่ยตอนนี้
<laughs> ให้ปู่ต่อยไงปู่กายภาพ
<laughs> อ๋อหมัดหนึ่งเพราะว่าปู่มีมือเดียวอ๋อเออเว้ย
เออ ใช้ได้เหรอ เยสแค่เท่ชาติอ่ะ
กูว่าน่าจะอีกยาวอ่ะเอิร์ธกูดูทรงแล้วว่ากูลั่นเลยครับเฮีย
คอสเมติก กดแบบเปิ้งเปิ้งอ่ะ
กูเปิ้งอยู่น้อง กูว่าไม่อีเทเรียลก็น่าตาตายอ่ะกูดูทรงแล้วถ้าจะออกนะเพราะว่ามันไม่ออกมาพักหนึ่งละ
เอ้ย ทำไมแอนิเมชันมังกรแม่งแปลกๆวะ
นั่นไง ตาตายมา
<laughs> เท่าไหร่หมดแล้ว
โอ้ยเหลืออยู่62อัน ไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็เหลือเยอะว่ะ
อ๋อเออว่ะเออกูรู้แล้วกูรู้แล้วเออกูมีตัวถลุงแล้ว ไอเซนโซสเกะ
อินคีเดดัน ออร่าอิมูน เอเวรี่เอเวรี่เอนิมี่วิทิน40 เลย เทคอินคีดา
โอ้โหเต็มบบไอเซนโซสเกะโอ้โห รู้เรื่อง รู้เรื่องอิจิโกะหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวว่า เคนชานะแตงแนงแนงแนงโอ้โหกูถามจริงไอ้โซล่า3ตัวแล้วนะไอ้